กัมพูชาบ้าเลือด เปิดฉากยิงขยายพื้นที่ปะทะ บริเวณบ้านชำราก จังหวัดตราด หลังในที่ประชุมเร่งด่วนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ UNSC ที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติในนครนิวยอร์ก ต่อกรณีความขัดแย้งและเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชา โดยไทยย้ำชัดว่ากองกำลังกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนใหญ่หนักเข้าใส่ฐานทัพไทยก่อน และโจมตีต่อพลเรือนแบบไม่เลือกหน้า ประเทศไทยเรียกร้องให้กัมพูชายุติความเป็นปรปักษ์และการกระทำที่เป็นการรุกรานทั้งหมดทันที และกลับสู่การเจรจาด้วยความสุจริต ด้านกัมพูชาขอให้ไทยหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข ในช่วงเวลาประมาณตี 2ที่ผ่านมา แต่เวลาตี 3:30 นาทีเขมรกลับเปิดฉากยิงไทยก่อนที่ภูมะเขืออีกครั้ง ทั้งยังเปิดฉากยิงขยายพื้นที่ปะทะ บ้านชำราก จังหวัดตราด ในเวลาตี 50 นาที เป็นที่น่าสงสัยว่า 2 วันที่ผ่านมา ทหารเขมรตายไปเป็นร้อยคนแล้วในภูผีเพียงจุดเดียว และในพื้นที่อื่นอีกมาก แต่เขมรยังไม่ยอมหยุด ซ้ำยังขยายแนวรบ แล้วส่งทหารมาตายอีกเรื่อยๆ สะท้อนความโหดเหี้ยมของผู้สั่งการที่มีต่อคนไทยและคนกัมพูชา และหลังจากเกิดเหตุปะทะขยายพื้นที่เพิ่มขึ้น ทหารกัมพูชาเริ่มล้ำแดนและเข้าโจมตีไทยที่บ้านชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ในช่วงเช้ามืดของวันนี้หลายระลอก กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจึงได้ตอบโต้ โดยกองกำลังทหารนาวิกโยธิน ยกพลขึ้นบก ปฏิบัติการตอบโต้กัมพูชาด้วย ในแผนยุทธการตราดพิฆาตไพรีหนึ่ง มีรายงานล่าสุดว่า ทหารกัมพูชาได้ถอยร่นออกไปจากแนวรบที่ 2 ที่พวกเขาเพิ่งเปิดขึ้นไม่นาน ในเวลา 6:40 น.การถอยร่นครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพเรือไทยได้ส่งนาวิกโยธินเข้าปฏิบัติการ เพื่อเข้าทำลายพื้นที่ที่ทหารกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยทั้ง 3 จุด และมีรายงานเพิ่มเติมในช่วง 8:30 น.กองทัพเรือยันกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ลุยฝ่าทุ่นระเบิดชำรากแดนตราด ผลักดันกำลังต่างชาติรุกล้ำอธิปไตยแล้ว ฝ่ายไทยควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดโดยปลอดภัย ด้านกลาโหมกัมพูชาเคลื่อนไหวทันที อ้างว่าในช่วงเช้ามืดของวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 มีการยิงกระสุนปืนใหญ่หนักจำนวน 5 นัด เข้าใส่หลายจุดในหมู่บ้านเอกภาพ อำเภอเวียนเวง จังหวัดโพธิสัตว์ ประเทศกัมพูชา การละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาครั้งนี้ ถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง รวมถึงหลักการที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติ และส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตพลเรือนผู้บริสุทธิ์ พร้อมทั้งรบกวนสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ราชอาณาจักรกัมพูชาขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศ ประณามการกระทำที่ผิดกฎหมายของไทยอย่างรุนแรง กัมพูชาขอให้ไทยยุติการกระทำทั้งหมดทันที และปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ แม้ว่ากัมพูชาจะยึดมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ และสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ แต่กัมพูชาขอสงวนสิทธิ์ในการปกป้องตนเองตามที่ระบุในมาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติ โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ยืนยันการปะทะเช้านี้ เจ้าหน้าที่กองทัพกัมพูชาเสียชีวิต 5 นาย และพลเรือนเสียชีวิต 8 ราย ในจังหวัดโพธิสัตว์ ด้านกองเรือยุทธการไทย สั่งพร้อมรบสูงสุด ตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถและแผนกษัตริย์ศึก สุดท้ายต้องติดตามความบ้าเลือดของกัมพูชา จะมีไปถึงเมื่อไหร่ กับแผนการรบที่ไม่อาจเป็นที่ยอมรับในเวทีสากลได้ แม้ว่าฝ่ายเขมรจะเกิดการสูญเสียด้านกำลังพลมากกว่าไทยก็ตาม ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร